ก็ คนเยอะแยะมากเลยครับตื่นเต้นครับ
ครับ
ครับ ก็ขอบคุณที่มาเชียร์มาให้กำลังใจกันนะครับ น่าจะเป็นอะไรที่สนุกครับ
สำหรับบทของบอสต้นเนี่ยพี่ก้องต้องยังไงครับเรื่องนี้
ผมก็เล่นเป็นเป็นบอสในบริษัทนะครับเป็นเจ้าของบริษัทขายเสื้อยืด
ครับ
ตา นก
นกนกกระทาคู่
นกกระทาคู่นะเลขาเขาจำได้เป็นเป็นมุกให้ผมให้เลขาได้พูดบ้างนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็นั่นแหละครับ แล้วก็เกิดการฆาตกรรม มีการตายของพนักงานคนหนึ่ง ก็เลยเป็นที่สงสัยว่าใครคือคนฆ่า
อืม
แล้วพนักงานในบริษัทผมต่างเขาก็ต่างมาสงสัยผม ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงต้องมาสงสัยผม
อืม
ถามว่าผมเป็นคนแบบเป็นคนลงมืออะไร
ครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ครับ ก็ต้องถามสองคนเนี้ยเนี่ยคือต้นเหตุของการสงสัยเลย
เลยต้องมีสองคนนี้เข้ามาอ่ะเริ่ม
จะหาว่าผมเนี่ยเป็นคนฆ่าเป็นคนลงมืออะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้ทำไมเขาคิดอย่างนี้
ค่ะ ก็เกิดจากการที่ตัวเมษาเนี่ยค่ะโดนคุณหลินเขาเป่าหู
อ่ะมุกครับ
แล้วก็มี มีรูปอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกสงสัย
รูปอะไรฮะที่คุณไปเห็นรูปของผม
บอกไม่ได้ค่ะ ถ้าบอกตอนนี้
เขาเป่าหูคุณใช่ไหมฮะ
ใช่เขาค่ะเขา
หาว่าผมเป็นฆาตกรอย่างนี้
ใช่ หนูไม่เคยคิดเลยค่ะ
คุณไปเป่าหูอะไรเขาฮะ
ไม่เคยคิดว่าบอสเป็นฆาตกรเลยค่ะ
ผมไม่เชื่อหรอกพวกคุณนี่แหละสงสัยว่าผมเป็นฆาตกร
จริงๆ ไม่จริงไม่จริงค่ะนี่คนนี้คนนี้ค่ะคนนี้คือตัวปั่น
ที่จริงในเรื่องเรายังไงคู่เรา
ทั้งนั้นเลยฮะทั้งนั้นเลย
พี่ไอยังไงครับ
จริง ๆ เรา สอง คนเป็นเพื่อนกันมาก่อนค่ะ ก่อนหน้านี้เปิดเรื่องมาเลย
ใช่ค่ะ
คือเราเคย ทำช่องยูทูบด้วยกัน เป็นแนวแบบสืบสวนสอบสวน ชอบไปค้นหานู่นนี่นั่น แล้วมันก็จบไปด้วยความที่ความคิดไม่ตรงกัน
อืม
ค่ะ แล้วเรามาเจอกันอีกครั้งในตอนที่เราทำงานที่บริษัทด้วยกัน
อื
อ่ะน้องเรื่องนั้นเลยครับ
ครับผม
น้องๆเป็นไงครับวันนี้
เป็นไงบ้าง
ก็วันนี้ตื่นเต้นครับเพราะว่าเป็นการมาโปรโมทหนังครั้งแรกในชีวิตเลยครับก็ได้เจอบรรยากาศและนักแสดงทุกคนก็ตื่นเต้นดีใจมากครับ
ก็คือวันนี้เข้าฉายเข้าฉายแล้วเนาะคาดหวังอะไรยังไงไหมครับ
อ๋อโหคาดหวังครับคาดหวังเพราะมันเป็นครั้งแรกก็คาดหวังให้หนังมันเอ่อทำยอดรายได้ถล่มทลายเลยครับ
หมื่นล้าน
หมื่นล้านครับหมื่นล้าน
อ่ะมาที่ครับหน่อยครับของเราเป็นไงบ้างเอ่ยครับของเราครับ
ครับผมหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ character เหรอคะก็เล่นเป็นโบกี้ค่ะ
ยังไงกับเพชรกับมุก
ก็เป็นเอ่อฝ่าย พี อาร์ ค่ะ คือส่วนตัวเราเนี่ยเป็นคนตั้งใจทำงาน คือเราไม่ได้สงสัยบอส แต่ว่าก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เราจะต้องเหมือนกับว่าโดนดึงไปสืบเรื่องของการฆาตกรรมในในบริษัทเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องไปแบบสืบสวนอะไรกับมุกอะไรหนักขนาดไหน
โดย ใช่ค่ะ ก็เลยต้องมาช่วยเขาอีกแรงหนึ่งค่ะ
น้องครับยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ อย่างที่บอกคือตอนนี้เราทุกคนก็ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง เราก็อยู่กันในกองว่าว่าว่าเราเล่นกันไปประมาณไหน ตอนนี้เรามาลุ้นกันว่าภาพรวมที่ออกมาจะสนุกสนานขนาดไหน ก็อยากให้ทุกคนมาดูไปพร้อมๆกัน แล้วก็หัวเราะไปด้วยกันค่ะ
ได้อะไรอะครับ
ได้ความสนุกเลยค่ะ
อืม ใช่ครับ
ใช่ ตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นไปด้วยกันกับตัวนักแสดงค่ะ เพราะว่าเราก็ลุ้นเหมือนกันว่า ว่าเอ๊ะมันจะเออเป็นยังไงนะออกมาสับขาหลอกหรือเปล่าบอสเป็นฆาตกรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนดูก็น่าจะได้ลุ้นกัน ใช่ค่ะ
ต้องดูอะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ต้องดูค่ะ spoil ไม่ได้เลยค่ะ <chuckles>
ไม่ คือพวกเราก็ยังไม่รู้นะว่า เรื่องมันเป็นไง เราก็อยากรู้เหมือนกัน
วันนี้ได้รู้กันค่ะ
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าเลยครับ
หนึ่ง เมษายนนี้นะครับ เข้าทุกโรงภาพยนตร์นะครับ ใครอยากมีความสุขสนุกสนานนะครับ ก็แวะมาดูแวะมาให้กำลังใจพวกเรานะครับ ทีมงานทุกคนก็ตั้งใจทำงานเต็มที่นะครับ รับรองว่ามีความสุขสนุกสนานแน่นอน ถ้ามาดูบอสฉันขยันเชือดครับ